สวัสดีครับผมเรามาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับเกม Mobile Legends Bang Bang นะครับผม
Welcome to Mobile Legends!
ในคลิปนี้เรามาเล่นอิเซียอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปนี้จะ
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
พิเศษ หน่อยนะครับผม ผมมาเล่นกับ น้องที่เป็นแฟนคลับด้วยนะครับผมมาจากทางช่อง
Smash them!
YouTube นะครับผม
All troops deployed!
ก็เล่นด้วยกันนะครับผมเล่นหลายตาแหละ
Let's get this show on the road.
นะฮะคลิป นี้ก็ถือว่าลงให้กับน้องเขาด้วยเลยนะครับผมเขาเล่นเป็นเอ่อเป็นอะไรนะเป็นโนวาเลียนะครับผมเลนกลางนะครับผม
Mayhem is a great source of inspiration.
<laughs> เดี๋ยวคุยกันนะครับผม ระวังด้วยนะต้องบอกเขาระวังนะครับผม นี่ระวังด้วยนะมีหลัวอี้ครับผม เพราะว่าหลัวอี้มันจะวับไปวับมา ดักพุ่มได้
The more they look down on me,
นะครับ แต่ว่า ก็เอาตัวรอดก็
the more motivated I get.
บอกไม่ได้บางทีมันก็ชนะได้เหมือนกันนะชนะเลนชนะเลนโนวาเลียได้นะครับผมอยู่ที่เขาเล่นนะถ้าเจอหลัว
Just stand back and watch me work.
อี้ตึงๆนะครับผม โอ้โห first blood <laughs> ไม่ธรรมดาแล้วคนนี้นะ <laughs> น้องเขาจะเก่งกับเล่นเฟสลินแล้วก็เล่นเอ่อพวก
Don't worry,
ปัง โก้นะครับผมเล่นเก่งนะโนวาเลียผมก็ไม่ค่อยเห็นนะอาจจะมาเห็นคลิปนี้แหละนะครับผมจะได้
this ain't my first rodeo.
first blood นี้ก็ไม่ธรรมดานะครับผมนี่ครับเราเล่นต่อไปครับ เซต ยังใช้เหมือนเดิมนะผมก็จะออกเป็น
The name's Ixia. Remember it.
มี emblem ใส่โล่ใส่เกราะเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ออกของเนี่ยครับผมสไตล์เดิมๆนะสำหรับตัวนี้อยู่ที่วิธีการเดินนะถ้าถ้าพูดถึงตัวอีเซียนะครับผมอยู่ที่วิธีการ
Be yourself and blaze your own trail.
เดินนะ ครับผม เนี่ยนี่เข้าไปเลยครับผมยิงไปได้นี่ได้นี่โอ้โหโนวาเลีย last shot แล้วเออลงไปท้องยืนกันนะอะไรกันอะไรขึ้นลีโอมอสหลุดเหรอ
Even the smallest speck of sand can become a sandstorm.
อยากเข้าไปเล่นจังเลย ตีป้อมดีกว่าเพราะว่าตีป้อมได้เงินเฮ้ยเฮ้ยโอ้โนวาเลียได้อีกแล้วฮิวฮิวไปฮิวไปเดี๋ยวตี buff ก่อนนะครับผม
I don't play by the rules.
นั่นแหละครับ
It feels good to be bad.
เออ เอา ulti มาแล้วครับผมได้ ulti แล้ว ulti แล้ว ulti นะครับผมพูดเลยว่าหลายคนเล่นเนี่ยจะเป็นเป็นขาตายเลยนะขาตายคืออะไรคือแบบ
Nothing like a good battle to field test my latest invention.
เออมันจะ อยู่นิ่งใช่ไหมขยับไม่ ได้ก็อันตรายตรงนี้แหละครับผมแต่การเล่นที่ดีที่สุดสำหรับตัวนี้คือต้องดูจังหวะที่ดีที่สุดเลยนะไม่ใช่ว่าจะใช้สุ่มสี่สุ่มห้านะครับผมสำหรับการใช้ ulti นะผมบอกหลายครั้งแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนด้วยนะ
Bad.
ว่าถ้าละถ้าใช้พลาดหรือว่าจะจะไป solo queue แบบยืนคนเดียวอย่างเงี้ยเนี่ยถ้ามันมันยิงอยู่อย่างงี้ใช่ไหมแล้วเรากด ulti เลยเนี่ยถือว่าคิดผิดอย่างแรงแล้วก็เสีย ulti ฟรีด้วยนะครับผม เราต้องมี ตัวยืนล่อครับผม
The more they look down on me,
ยืนล่อหรือว่ามีตัวไปล็อก
the more motivated I get.
stun แล้ว อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ค่อยกาง ulti นะครับผม มันจะดีกับเรามากๆเลย หรือจะดีกว่านี้นะฮะ ถ้าเราได้ของตีเร็วขึ้นมาอีกสักชิ้นหนึ่ง
Nothing like a good battle to field test my latest invention.
นะครับ เช่นอ่าเมื่อกี้ผมจะต้องออกอะไรนะ ต้องออกดาบ อ่าวินทรัคเกอร์นะครับผม อ่ามันจะเป็นดาบตีคีอ่ะเออตีเร็ววิ่ง เร็ว
Let's show 'em we Here comes the fireworks.
นี่ครับโคตรแรงครับอย่างงี้ได้เนี่ยปั๊ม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 แตกครับผมเรียบร้อยครับผมแตกครับ
And stay
อ่ามี flicker พอดีเลยนะครับผมถ้าไม่มี flicker ผมไม่เล่นนะ เพราะว่ามันจะต้องเกินระยะแน่นอน เพราะว่าเรา damage ยังไม่แรงขนาดนั้น
Ixia. Remember, initiate retreat.
นะครับผม อาจจะเกือบได้หรืออาจจะแบบปิมปิมเกือบได้อะไรอย่างงี้ไง แต่ดีมี flicker คือปิดได้เลยอ่ะคือปิด damage ได้ครับผม
This is a stick-up!
ตอนนี้ปัญหาของเราคือ mana จะหมดแล้วนะครับผมแต่เราตีเก็บเก็บเงินก่อนดีกว่านะครับผม ถ้าจะเอา mana ก็คือแบบต้อง ต้องรวยสักหน่อยนึงอ่ะ อืมรวยสักหน่อยนึง โอ้โหฆ่ารัวๆเลยโนวาเลียแหมไม่ธรรมดาครับสุดยอดครับผม แม่นแม่น <laughs> ไอ้พิมพ์ผิด อื
Don't worry, this ain't my first rodeo.
ม ตกเป็นโออ่างโออ่างได้ไง <laughs> โอ้จะบอกแม่นแม่นซะหน่อย โอเค ไม่เป็นไร เข้าใจหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไม่มีคนนะ
Even the brightest minds don't
ฮะมารับ รับ
have to recognize my ingenuity.
รับ ยิงไป น่าจะอยู่ในป้อม นั่นไงโหโดนอยู่นะ โดนเฉียดๆออก ว้าวว้าวมีเดินอ้อมมาด้วยเหรอ
Killing spree!
เฟสลินป่านะครับผม เฟสลินป่าฝ่ายตรงข้ามนะครับ เอาวะ เฟสลินในกระถึกเอาเรื่องนะครับผม แต่ถ้าเราได้ของเยอะๆแบบละลายแท้งก็สบายอยู่นะ
Mayhem is a great source of inspiration.
เอาเป็นสาย bonus damage นะอืม
Request backup.
เรียกเพื่อนเรียกเพื่อน
Okay.
มาเอามันเร็วเพื่อนมาเอามันเร็วเออนั่นแหละลงมาเรียมาแล้วเปิดเอาตามครับตามเลยครับตามเลยบรบรเรียวมัดพุ่งดิปึ๊บได้ครับผมได้เรียบร้อยครับผมโนวาเรียได้อีกแล้ว <laughs> โอ้โหจะได้ไหมนั่นน่ะโอ้โหได้เรียวมัดได้โอ้โหต่อเลยไหมต่อเลยไหมเอาดิเอาดิได้ไหมไม่ได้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 ก็ถอยไม่ได้ก็ถอย ไม่ได้ได้แล้ว อ่ากดเด้งเลือดไปก่อนแล้วก็เคลียร์เลนครับผมเคลียร์เลน ตัวนี้อาจจะน่าเบื่อนิดนึงก็พยายามเร่งฟาร์มเป็นตัวที่จำเป็นในการเร่งฟาร์มมากๆครับ
Be yourself and blaze your own trail.
ผม ผมจะไม่ตัดในช่วงเร่งฟาร์มนะคือให้เห็นกันไปเลยนะครับว่าฟาร์มจริงๆ <laughs> ไม่ได้คิจุเบเบ้นะ <laughs> คือฟาร์มจริงๆ เอาอีกแล้ว
Take a dirt nap.
ถ้าเป็นคลิปของเอ่อทางช่องอื่นๆเขาอาจจะแบบตัดช่วงฟาร์มออกไปอะไรอย่างงี้นะครับแบบต่างประเทศ จะให้เห็นตอนช่วง fight เลยเข้า fight เลยอะไรเงี้ย
Just stand
ก็ไม่นานหรอกนะ
and watch me work.
โอ้โหเอาจริงดิเอาอย่างนั้นเลยเหรอครับผม ยิงแม่นซะด้วยนะเมื่อกี้อะปั้งเมื่อกี้เต็ม
An ally has been slain.
ๆวูหลัวอี้เอาคืนว่า
Initiate retreat.
หลัวอี้ ได้
Here comes the fireworks.
อะไรวะแองเจล่า
Down.
กลาง ulti ไล่ทางนู้นครับผมโดนไล่ทางนู้นแล้วก็โดนโนมาเรียไล่แล้วนี้ได้ไหม
Lie.
ได้เฉย โอ้โห
Destroy the turret.
เรียบร้อยสวยๆครับผม <laughs> เป็นลินมาทางนี้ครับผม โอเค ไม่เป็นไร มี skill สองผลักได้ไง
Even the brightest minds
อะไรครับที่ผลักเลยครับผม ผลักเลยครับผม
have to recognize my Legendary!
flick ผลัก flick ผลักรู้จักไหม
A new gadget to tinker with.
step step นะครับ step พลิก step flick ผลัก
That was amazing!
<laughs> ลิ้นพันกัน เออต้อง flick แล้วก็ผลักไปเลยครับผม skill สองมันผลัก
Don't worry, this ain't my first rodeo.
ได้ไง ผลักไปนิดนึงแล้วก็กดนะครับ ขอเล่นบ้างยังไม่ได้ยังไม่ได้ kill สักตัวเลย ขอ kill หน่อย ได้หนึ่งเองอะที่เหลือ assist หมดเลยอะ
Even the smallest speck of sand can become a sandstorm.
มันควรได้มันควรได้ kill แล้วนะเนี่ย โอ้โห เฟสลินเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอ นี่ stun ไปหน่อยนึง โอ้เมื่อกี้โดนยุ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 จะรอดไหมครับ จะรอดไหมครับ ulti โอ้โหเลือดจริงเต็มหลอดขนาดนั้น ulti ไม่แรงหรอกนะ
Ally has been slain.
เนี่ยเออเฟสลินมันต้องเลือดน้อยๆอ่ะ อืม ulti ถึงแรง
Attack the turtle.
เออตีเต่าตีเต่าตีเต่าเลยครับ
The more they look down on me,
ไงดี ครับผมเขาเขาตีเต่ากัน
the more motivated I get.
อยู่ เราเราดักอยู่ตรงนี้
Request backup.
เอ่อไม่ไม่รู้ว่าเพื่อนจะมาหรือเปล่า แต่ว่าเหมือนลีโอมอสจะมาและเลือดน้อยมาก <laughs> โดนจิ้มทีจะไม่ตายใช่ไหมนั่นน่ะเอาแล้วครับผม ulti ตายปุ๊บเรียบร้อยครับผมเก็บแตกไปแล้วหนึ่งเอาเฟลินแตกไหมเฟลินแตกไหม ได้ครับผมได้
Destroyed.
ได้ double kill เลย
Oh, I'm bad.
แต่ป้อมล่างแต่ป้อมล่างก็แตกเหมือนกันนะ โอ้ข้างล่างเราเป็นอะไรอันนั้นนี่
Mayhem is a great source of inspiration.
ไออะไรนะไอ จำชื่อไม่ได้ลืมชื่อมันได้ยังไงวะเนี่ยอัลฟาเอออัลฟา เนี่ยก็เจอบ่อยสุดแต่ก็ ลืมด้วยนะเออเบลอไงเบลอหัวเบลอ
Show 'em we mean business. Our turret is under attack.
มาแล้ว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะจบกลางจบกลางครับผมจบกลางเดี๋ยวจบกลางกันนะ บอกเขาจบกลางดีกว่า
I'm coming for ya.
โอ้ เฮ้ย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 โดน stack จะว่าบ้าโอ้โห ulti ก็ไม่มีเล่นไม่ได้ เดี๋ยวตีวะบับบ้าอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไอ้ไอ้ใจยงบับไปจุกเฮ้ยใจไอ้เจล่าไอ้เจล่าช่วยด้วยโอ้โห ไอ้เจล่าไอ้เจล่าขอบคุณไอ้เจล่ามากๆเลยครับ ulti ครับผม เรียบร้อยไม่ได้กิน เฮ้ยได้หนึ่งอยู่ได้หนึ่งอยู่โอ้โหที่เหลือนี่โดนมาเลยกินหมดเลยโอ้โห โอ้โหโอ้โหอัลฟาอัลอัลฟาอัลฟา นี่ stun ไปก่อน เรียบร้อยครับผม ยืนกันไปยืนกันไปครับผม ตีไม่ได้ติด slow ไป เอาป้อมสิครับเอาป้อมเอาป้อม กินป้อมได้เงินเยอะ
Destroyed a turret.
ๆเด็ดอาจจะบื้ออาจจะบื้อเอาป้อมเอาป้อมสิครับ
Team destroyed a turret.
เอาป้อมสิครับ เอา
Launch attack.
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ บอกเพื่อนไปเอา buff ก่อน buff ไม่มี <laughs> เออบอกให้ไปเอา buff แต่ buff ไม่มี ไม่เป็นไร เราตีนี้ก็ได้
Nothing like a good battle to field test my latest invention.
ได้เงินสิบบาทนะฮะผมสิบดอลลาร์เปล่าวะ <laughs> เหรียญสิบเหรียญ อืม ห้าสิบสี่เหรียญ
I don't play by the rules.
เฮ้ย warp ว่ะ ไม่มาครับเราเห็นเห็นเรา เนี่ยแหละคือ step ของหลัวอี้ มันชอบวาร์ปมาดักตรงข้างระวัง
One
นี่ครับผมเปิด ulti โอ้โหดาบเขียวก็มาแล้วบ้าดาบเขียวก็มาครับ damage ขึ้นแล้ว
Has been slain.
ดาบเขียวได้มาขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ดีเลยนะ
The Lord.
โอเคไอ้เทคเดอรอดแล้วโอเคกำลังไป
On the way.
ตึ๊ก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 
Feels good to be
เดี๋ยวปาไปก่อนครับผม
Spells in cooldown.
เขาจะมาปะวะต้องมาแหละมั้งโอ้โหโดนยกเสียดายมากขัดจังหวะการตีมีใครมาหาไหมไม่มีเหรออ่าไม่มีไม่เป็นไรได้หลอดไปละ
The bigger they are.
อาจจะปิดเกมได้อาจจะเฉยๆนะจบเกมได้จะจบได้หรือเปล่าไม่รู้
Just stand back and watch me work.
ระวังพุ่ม ไว้ดีๆนะผม ถ้า เจอหลัวอี้นะแต่หลัวอี้คือแบบมันก็ดีแหละมันโคตรแรงเลยครับผมตอนช่วงเนี้ยคือเจอในช่วง epic ช่วงเอ่อตำนานอย่างเงี้ยแรงมากโอ้โหเขามันตรงเนี้ยมันมาก ulti ดีไหมเนี่ยโอ้โหจะ ulti สักหน่อยไกลเหลือเกิน ulti ไปแล้วครับผมเรียบร้อยครับผม
Oh, I'm bad.
สวยสวย ulti กับตัวเดียวเลยนะ <laughs> ไม่เป็นไรก็ได้เหมือนกัน
The name's Ixia. Remember me.
ตีป้อมตีป้อมกดตีป้อมตีป้อมป้อมแตกแล้วครับผมป้อมแตกแล้วป้อมแตกแล้วจะจบไหมจะจบไหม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 เฮ้ยอือ ulti ครับโดนล็อกอีกต่างหากเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โหหลัวอี้ก็โดนอีกแล้วนี่แตกไปอีกหนึ่งครับผมอัลฟาเข้ามาไหมเอาขี่ม้าแล้วขี่ม้าแล้วไงต่อไงต่อครับผมโอ้โหขี่ม้าเข้าไปเกือบตาย <laughs> เข้าไปเกือบตุยเลยครับผมหันโดนยิงหน้าแหกเลยเมื่อกี้ ulti ครับผมนี่เอฟเฟกต์ปืนนี่โอ้โหแตกยับยับแตกยับยับเอาเอาป้อมต่อเลยป้อมต่อคิดว่าจบเกมไหมใกล้จบแล้วล่ะเฮ้ยคลิปเข้าหน่อยดิคลิปหายไปไหนวะมาเร็วเฮ้ยป้อมนู้นป้อมนู้นป้อมนู้นเอาป้อมต่อป้อมต่อจะแตกแล้วเออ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 แตกครับผมเอาป้อมนี้ต่อเลยป้อมนี้ต่อเลยเฮ้ยเกือบโดนหลัวอี้เมื่อกี้ไม่งั้นตุ้มแน่นอนเฮ้ยคลิปเข้าคลิปเข้านี่ครับผมต่อแล้วปั๊บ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  ulti ไม่มา ulti ไม่มาป้อมก่อนป้อมจะแตกแล้วป้อมจะแตกแล้วเร็วเร็วป้อมจะแตกป้อมแตกป้อมแตกแตกสิเออนั่นแหละจบแล้วจบแล้วครับผม
Victory!
Victory ไม่ได้ เอ็ม วี พี หรอกน่าจะเป็นของอ่า เอ็ม วี พี ตกไปเป็นของโดวาเลียแน่ๆครับผมเพราะจริงสุดยอดมากเลยตุ้มตามตุ้มตามมากอ่าใช่จริงด้วยครับผมโอเคครับผม